วันนี้จะพาล่องใต้เพื่อมาชมความสวยงามของสะพานเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา หรือสะพานเอกชัยนะครับ สะพานเส้นนี้สร้างขึ้นในปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา สมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ห้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นสะพานที่ทอดผ่านข้ามทะเลน้อยระหว่างเขตรอยต่อจังหวัดพัทลุงและจังหวัดสงขลา ซึ่งสะพานแห่งนี้ได้ชื่อว่าเป็นสะพานข้ามน้ำที่ยาวที่สุดในประเทศไทย โดยมีระยะทางถึง ห้าจุดห้า กิโลเมตร เชื่อมต่อสองจังหวัด คืออำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง และอำเภอระโนด จังหวัดสงขลา สะพานที่สวยงามแห่งนี้จะมีจุดจอดรถระหว่างทาง เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ลงมาถ่ายรูปวิวทิวทัศน์สองข้างทางของสะพาน เนื่องจากเป็นสะพานที่พาดผ่านทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพอยู่มาก เพราะฉะนั้นธรรมชาติและระบบนิเวศสองข้างทางจะแปรเปลี่ยนไปตามฤดูกาลของทุกๆปี เพราะฉะนั้นจึงเป็นความสวยงามตามธรรมชาติที่มาเยือนเมื่อไหร่ก็ไม่รู้สึกเบื่อ ในส่วนของระบบนิเวศหรือระบบห่วงโซ่อาหารนั้น จะเห็นฝูงควายน้ำที่ลงมากินพืชน้ำในทะเลสาบ ซึ่งสำหรับนักท่องเที่ยวแล้วถือว่าเป็นธรรมชาติที่มีชีวิตที่หาชมได้ยากอยู่เหมือนกัน แต่จะพบเห็นได้ในทะเลสาบแห่งนี้ นอกจากนั้นก็จะมีทะเลบัวแดงที่แสดงพื้นที่สีชมพูเข้มเหนือน่านน้ำจากเวลาเช้ามืดจนถึงเที่ยง ทั้งยังมีนกน้ำนานาชนิดที่หากินในพื้นที่ทะเลน้อยในทุกๆเช้า ถือเป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบที่เติมเต็มให้สวยงามตามธรรมชาติของพื้นที่สองข้างทาง ในส่วนของสะพานบางส่วนจะโค้งทอดยาวอยู่กลางพื้นน้ำ ขอบสะพานทาสีฟ้าเข้มและสีเหลือง มองจากมุมสูงจะเห็นว่าสะพานมีความยาวทอดยาวสุดสายตา โดยในช่วงน้ำขึ้นจะเห็นสะพานลอยอยู่เหนือน้ำ แต่ในยามน้ำลดสามารถมองเห็นพื้นหญ้าสีเขียว สลับกับน้ำในทะเลสาบกลายเป็นภาพที่สวยงามของธรรมชาติ ยิ่งในช่วงเวลาเย็นบรรยากาศจะดีมากๆ เพราะลมพัดเย็นสบาย จึงเป็นช่วงเวลาที่นักท่องเที่ยวมากันเยอะ เพราะว่าอากาศไม่ร้อนกำลังดี พร้อมกับการชมพระอาทิตย์ตกดินบริเวณสะพานในยามเย็นด้วย เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดสงขลาและจังหวัดพัทลุง มักจะไม่พลาดที่จะมาเยี่ยมเยือนสะพานแห่งนี้ อีกหนึ่งในเส้นทางที่สวยด้วยบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติมากที่สุดก็คือถนนเลียบทะเลขนอมไปสิชลนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราช หลายคนลงความเห็นว่าเหมือนถนนในต่างประเทศเลยทีเดียว ถนนเส้นนี้อยู่ในบริเวณอ่าวพลายดำ อ่าวท้องหยี อำเภอขนอม ไปอำเภอสิชล โดยเลียบขนานไปกับริมฝั่งทะเลทั้งเส้น มีต้นมะพร้าวตามแนวถนนเต็มไปหมด และมองเห็นทะเลสีฟ้า หาดทรายสีขาว ภูเขาสีเขียว เป็นองค์ประกอบที่ช่วยแต่งแต้มให้กลายเป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม ซึ่งเหมาะกับการขับรถกินลมชมวิวเป็นอย่างยิ่ง และที่เพิ่มมิติแห่งความสวยงามของธรรมชาติเข้าไปอีกก็คือ การที่ถนนเส้นนี้ตัดผ่านอุทยานแห่งชาติ ขนอม หมู่เกาะทะเลใต้ จึงทำให้สองข้างทางเต็มไปด้วยธรรมชาติที่สวยงาม ระยะทางของถนนเส้นนี้มีความยาวประมาณ แปด กิโลเมตร ถือเป็นถนนสายอนุรักษ์ธรรมชาติ ดังนั้นใครที่จะเดินทางจากสิชลไปขนอมอยู่แล้ว ลองหันมาใช้เส้นทางนี้ลองดูนะครับ เพราะนอกจากจะได้ชมธรรมชาติสวยๆแล้ว ยังช่วยย่นระยะทางได้ประมาณ สามสิบ กิโลเมตรเลยทีเดียว แต่ในขณะเดียวกันก็มีสิ่งที่ต้องระมัดระวังด้วย นั่นก็คือสัตว์ป่า เพราะด้วยความที่เป็นถนนสายอนุรักษ์ทำให้ตลอดเส้นทาง จึงมักจะพบเห็นทั้งกวางป่าหรือกวางม้าที่ออกมาเพ่นพ่านเป็นประจำ ดังนั้นควรจะขับด้วยความเร็วพอประมาณ และที่สำคัญที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาดนะครับ ก็คือจุดเช็คอิน ที่สามารถมองเห็นวิวสวยๆเพื่อถ่ายรูปไม่ว่าจะเป็นจุดชมวิวเขาพลายดำ และอ่าวท้องหยี ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆด้วยนะครับ